กับสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่าน กลับมาพบมาเจอกันช่วงบ่ายนะครับ หลังจากเสร็จธุระปาปังกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงเช้า นะครับแอดวิไลก็ได้ปล่อยแนวทางตัวเลขนะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ ช่วงเช้านั่นก็คือชุดเลขเกิดของแม่นิดนะครับ ปล่อยให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ ในช่วงเสาร์ เป็นชุดเลขเกิด ล่างอย่างเดียวนะขอกราบขอบบุญขอบคุณ ครับแม่นิดกทมนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ช่วงบ่ายนะครับกลับจากทำธุระปะปังเสร็จสิ้นนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาพบมาเจอกัน กับแอดวิไลนะครับ เป็นเรื่องตัวเลขของแนวทางนะครับ ได้มาแล้วครับวันนี้นะครับซอง50,000ล่างนะครับ ได้มาแล้วตัวเลขแนวทางจากถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบอครับมารอติดตามกัน ครับมื้อนี้ช่วงแรกนะครับแอดวิไลกามีตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ แนวทางของ ครับบ่ว่าจะเป็นซ่อง50,000ล่างนะครับแล้วก็ แนวทางตัวเลขของ หลายสำนักนะครับที่ส่งมาอยู่นี่นะครับแอดวิไลเบิงแล้วนะครับ อย่างปู่594นี่ครับก็ส่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะนำเสนอ ให้ FC ได้ติดตามกันครับรอติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ มีบาง ท่าน FC ไปคอมเมนต์ทางช่องฉบานะครับว่า โอ้คุณพ่อวิไลได้เป็นผู้นำแล้วได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วบ่ลงคลิปบ่นะครับบ่แมนนะครับ ยังลงคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ FC ที่เป็น ขาประจำนะครับ เพิ่งกับเบิงคือเก่าเหมือนเดิมติดตามเหมือนเดิมนะครับ บ่ได้เศร้านะครับบ่ได้หยุดนะครับยัง นำโชคนำลาภมาฝาก FC ทางช่องคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อาจารย์ได้ก็รอติดตามกันนะครับ FC เป็นขาประจำ พยายามเสาะหานะครับตัวเลขแนวทาง สำนักเก่าแน่ไม่แน่ค่าเข้าปะปนกันไปนะครับ บางสำนักก็กลับขึ้นมาแล้วนะครับ บางสำนักที่เคยเป็น ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลได้ติดตามให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับเพิ่งก็กลับขึ้นมาก็มีแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณครับนักคำนวณถูกสำนักนะครับเอามาในคลิปนี้นะครับจะเป็นซอง50,000ล่างนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ที่แอดวิไลนะครับได้ปล่อยไปได้นำเสนอไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นะครับบางสำนักเพิ่นก็มาคลิปเดียวจบนะครับส่วนใหญ่จะมาคลิปเดียวจบนะครับก็คือสรุปให้พร้อมเลยนะครับ เฮาก็ติดตามกันไป มักชอบสำนักใดนะครับ ครับการทำคลิปสดคือเก่าเหมือนเดิมแอดวิไลก็ต้องขอออกตัวนะครับ บางท่านครับว่าทางแอดวิไลเว้าหลายเว้ายาว นะครับไม่ธรรมดานะครับนั่งพูดนั่งเว้าคนเดียว กว่าจะได้8นาทีตามกฎระเบียบของ YouTube เพิ่นนะครับกว่าจะได้8นาทีไม่ธรรมดานะครับ บ่คือเฮานั่งคุยกันนั่งสัมภาษณ์ ตัวเลขแนวทางนะครับแบบนั้นนะครับ15นาทีนี่แป๊บเดียวนะครับถ้าได้นั่งคุยกันแต่ถ้านั่งเว้าผู้เดียว พูดคุยผู้เดียวนะครับ มันก็คือโดนคือน่านนะครับเพราะว่าเฮานั่งเว้าคนเดียวนะครับอาจังใดกะ พยายามอดสาเอานะครับแอดวิไลกะบ่รู้ว่าจังใดนะครับกฎระเบียบเพิ่นตั้งมา เฮาก็ต้องทำตามกฎระเบียบเพิ่นนะครับ ให้ FC ทางช่องได้เข้าใจนะครับนั่นคือการทำคลิปผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ต้องได้8นาทีเป็นอย่างต่ำครับมาเบิ่งกันตัวเลขแนวทางนะครับซอง 50,000 ล่างอย่างเดียวครับได้มาแล้วจะถูกอกด่วนใจสายวิ่งสายแลนกันบอนะครับงวดนี้ ย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวเบิ้งสคริปต์ให้ดีนะครับ งวดนี้ได้มาที่ครับ1มิถุนายนครับ2568ได้มาที่8กับ9ครับ8กับ9นี่คือซอง50,000ล่างอย่างเดียว ชัดเจนนะครับ งวดนี้สัญจรจังหวัดบึงกาฬนะครับ สัญจรจังหวัดบึงกาฬนะครับ ถือว่า จาก นะครับกรุงเทพมหานครมานะครับ บอกไก่นะครับบอกไก่นะครับบึงกาฬมาริมน้ำโขงกันเลยนะครับ วันนี้สัญจรบึงกาฬจังไดก็ให้โชคให้มานนะครับ กับเมือง ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับดินแดน แห่งเมืองท่องเที่ยวนะครับ บ่ว่าจะเป็นหินสามวาฬนะครับ น้ำตกถ้ำพระ วัดภูทอกนะครับน้ำตกเจ็ดสี นะครับ แอดวิไลเคยไปเที่ยวแล้วนะครับจังหวัด บึงกาฬแล้วก็ บึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดนะครับนั่นก็คือ ในเขตบึงกาฬครับก็คือ บึงโขงหลงนะครับ ทะเลน้ำจืดบึงโขงหลง แล้วก็ภูลังกานะครับก็ ถ้ำนาคานะครับภูลังกานะครับ บ่แม่นเบาออกเลี่ยงนะครับเบา ถือว่าประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้จังหวัดบึงกาฬเพิ่นนำนะครับ FC ท่านใดช่วงนี้ ช่วงเข้าหน้าฝนนี่น่าเที่ยวมากนะครับ บ่ว่าจะเป็นหินสามวาฬนี่เขาขึ้นไปเช็คอิน ในภาพมุมแม่น้ำโขงสวยๆนะครับ น่าอัศจรรย์นะครับเพราะว่าแอดวิไลเคยไปเห็นมาแล้วนะครับหินสามวาฬ ครับลงให้วันที่ ครับมื้อนี้วันที่ ลงให้วันที่ 19ครับมื้อนี้วันจันทร์ที่19นะครับลงให้วันที่19พฤษภาคม 68นี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับซอง50,000ล่างอย่างเดียวนะครับสัญจรบึงกาฬนะครับ สัญจรบึงกาฬ อาจจะได้ก็ให้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับต่อไปนะครับคลิปต่อไป คงจะเป็นปู่594นะครับคลิปต่อไป ต่อจากซอง50,000ล่างนะครับจะเป็นปู่594นะครับปู่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับ ขอกราบขอบคุณปู่594นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับแนวทางของแอดวิไลเดี๋ยวแอดวิไล ขอตัวคำนวณครับมือแรงนะครับ ว่าจะคำนวณให้ FC นะครับ ได้ติดตามกันนะครับ สุดท้ายนี้จากล่า FC คุณพ่อคุณแม่กันไปครับให้สกๆมันๆสำหรับสายวิ่งสายแลนเฮาถูกใจกันแน่นอนซอง50,000ล่างได้8กับ9อายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ